안녕하세요 สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง OMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกันและก็ชวนทุกคนมาเมาท์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ k-pop นะครับสำหรับในคลิปนี้เราก็จะมาอัปเดตความเคลื่อนไหวเกี่ยวกับผู้เข้าแข่งขันในรายการ Queendom Puzzle นั่นเองนะครับ เพราะว่าในตอนนี้เนี่ยได้มีการรายงานออกมาจากทางสำนักข่าวของทางประเทศเกาหลีใต้นะครับ เปิดเผยเกี่ยวกับรายชื่อสำหรับผู้เข้าแข่งขันรายการ Queendom Puzzle นั่นเอง หลังจากที่มีข่าวลือเนี่ยปล่อยออกมาว่าคนนั้นคนนี้คนนี้คนนั้นจะเข้าร่วมการแข่งขันในรายการครั้งนี้ ล่าสุดในตอนนี้ทางเจ้าของรายการอย่าง Mnet นะครับก็ได้ออกมา confirm แล้วสำหรับ แปด รายชื่อแรกนะครับที่จะเข้าร่วมในการแข่งขันของรายการ Queendom แบบใหม่แบบสับ Queendom Puzzle นั่นเองนะครับ ซึ่ง แปด รายชื่อนี้เนี่ยก็เป็น member จากวง Girl Group ที่ทั้งได้ยุติกิจกรรมไปแล้ว แล้วก็กำลังทำกิจกรรมกันอยู่ด้วยนะครับ หนึ่งในนั้นเนี่ยก็จะมีแฮอินจาก LABOUM นะครับ แล้วก็จูอีจาก Momoland และเคจาก Lovelyz นะครับที่ในก่อนหน้านี้เนี่ยมีข่าวลือออกมา และล่าสุดเนี่ยก็ยืนยันอย่างเป็นทางการแล้วนะครับว่าทั้ง สาม สาวแฮอิน LABOUM เค Lovelyz และจูอีจาก Momoland นั้น จะเป็น สาม ผู้เข้าแข่งขันในรายการ Queendom แบบใหม่แบบสับ และก็ยังมีอีกนะครับ นั่นก็คือเยอึนจาก ซี แอล ซี ด้วยก็เข้าร่วมรายการครั้งนี้เช่นเดียวกันนะครับ Shiroma Miru นะครับจาก เอ็น เอ็ม บี สี่สิบแปด หรือที่แฟนๆเรียกกันว่ามิรุรุนนั่นเองนะครับก็เข้าร่วมครั้งนี้ด้วยอีกหนึ่งสาวก็คือแชยอนจากไอจือวอนซึ่งแฟนๆเนี่ยทึ่งมากๆเลยนะครับกับการเข้าร่วมรายการครั้งนี้ของแชยอนไอจือวอนหรือว่าแชยอนในฐานะศิลปินเดี่ยวในตอนนี้เพราะว่าได้เดบิวต์โซโล่เป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วก็มีเพลงใหม่ล่าสุดที่เพิ่งปล่อยออกมาอย่าง Knock Knocking on Your Heart กระแสกำลังไปได้ดีนะครับ แต่ว่าแชยอนนั้นเข้าแข่งขันในรายการนี้อีกครั้งก็ทำเอาแฟนๆแบบว่าให้กำลังใจแล้วก็สู้ต่อไปเพราะว่าแชยอนเนี่ยเข้าร่วมการแข่งขันในรายการ Survival ต่างๆเนี่ยมามากมายหลากหลายรายการสุดๆ แฟนๆยกให้ฉายานะครับว่า Queen of รายการแข่งขัน Queen of Survival มาครั้งนี้เนี่ยขอให้ได้กระแสแล้วก็ได้แฟนคลับเพิ่มไปอีกมากๆเลย อยากให้ประสบความสำเร็จสุดๆ แฟนๆก็อวยพรเต็มที่นะครับและนอกจากนั้นเนี่ยก็ยังมีอีกสอง member จาก High Key ด้วยนะครับนั่นก็คือรีน่าแล้วก็ฮวีซอนั่นเองที่จะเข้าร่วมการแข่งขันในครั้งนี้ แฟนๆก็ทึ่งเหมือนกันนะครับที่ High Key ส่ง member มาตั้งสองคนเลย และตัววงกับตัวเพลงเองในตอนนี้ก็กำลังไปได้ดีขึ้นชาร์ตกันมาแล้วครับเรียกได้ว่ากระแสกำลังมาเลยทีเดียว ถ้าหากเข้าร่วมแข่งขันครั้งนี้อีกเนี่ยก็น่าจะได้แฟนคลับใหม่ๆ เข้าด้อมไปอีกเพียบเลย อีกสองสาวฮิโตมินาโกะนะครับยังไม่ได้รับการยืนยันจากทางรายการอย่างเป็นทางการ แต่ว่าอีกไม่นานเนี่ยน่าจะมีอะไรอัปเดตความเคลื่อนไหวมากกว่านี้แน่นอนถ้าหากฮิโตมิกับนาโกะเนี่ยเข้าร่วมด้วยนะครับไอจือวอนเนี่ยก็จะส่ง member มาถึง สาม คนเลยทั้งแชยอนฮิโตมิแล้วก็นาโกะนี่ก็เป็นเรื่องราวของรายการ Queendom Puzzle นะครับที่ในตอนนี้เนี่ยเคลื่อนไหวอัปเดต confirm แล้วสำหรับ แปด สมาชิกที่จะเข้าร่วมรายการในครั้งนี้นะครับแชยอนไอจือวอนจูอี Momoland เยอึน ซี แอล ซี Kei Lovelyz Miru เอ็น เอ็ม บี สี่สิบแปด Haein LABOUM นะครับ แล้วก็ Rina and Hwiso จาก High Key นั่นเองสำหรับในคลิปนี้นะครับเราแวะมาอัปเดตไว้เพียงเท่านี้ใครมีความคิดเห็นยังไง หรือว่าใครเนี่ยที่เชียร์คนไหนทั้ง แปด คนนี้เป็นพิเศษหรือเปล่าเนี่ยมาคอมเมนต์บอกกันได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยต้องขอตัวลาไปแล้วกลับมาเจอกันใหม่คลิปต่อไปฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ สวัสดีครับ อันยอง